สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วในรายการ MineXZMasterZ YT นะครับ โอเคนะวันนี้มารีวิว mod แสงไฟกันนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับโอ้ยชิบชิบชิบ นะครับ เป็น mod แสงไฟนะเดี๋ยวเรา ไปสอนลงก่อนเลยนะลง ผมใช้เป็นตัวนี่ครับ เป็นตัว MC เนี่ย MCPE Master เนี่ยที่ขยับไปมานี่ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่ครับเลื่อนลงมานะผมใช้ mod นี้ครับนี่ครับ delete name นี้นะครับโอเค นะครับ มา มีที่ใช้แพ็กไหม ไม่มีครับโอเคนะครับ มาเริ่มดูกันเลยครับว่ามีจริงปะ โอเคครับขั้นแรกก็ เป็นนี้ก็ครับ ก็จะมีบอก Dead Light PVP PE mod by นี่ครับ นะครับชื่อ เราก็จะมีตามนี้เลยเย่ นะครับเดี๋ยวเราปรับเป็นครีเอทีฟ
ไอ้ไก่เปลี่ยนฝ้าไม่ได้เปลี่ยนเฉยมันมีหลอดไฟไปไขติดฝ้าด้วยไง ให้พี่ไปทำมึงก็บอกมาตอนเช้านี่ ดูรถไม่ต้องไปดูแล้ว ให้ไปทำอีกนะให้ติดเปลี่ยนฝ้าให้หมดเลย
โอเคนะครับมาดูกันว่ามันจะมีแสงจริงหรือเปล่า นะครับ เฮ้ย ปึ๊บ นอกนะครับ หากผมไม่ได้วางก็จะมีแสงออกมานะครับตามนี้ โอ้โห เจ๋งครับเจ๋ง ก็จะเอามาเล่นในนั้นด้วยครับ ในโหมดของ เรียกว่า Let's Play ครับต่อไปก็เป็นลาวานะครับลาวา เหมือนกันนะครับ ท็อต ไม่มีนะสำหรับเอสโตท็อตนี้ล่ะนี่ไม่มี โอเค glowstone ก็มีเหมือนกันนะครับอุ้ย แกจังไหนก็บ่รู้ จังไหนจังไหน จังไหนจังไหนก็บ่รู้ จังไหนก็บ่รู้จังไหนก็บ่รู้ นี่นะครับผมก็ นะครับ ก็จะเป็น mod แสงไฟสำหรับคนที่ชอบตรงนี้อะไรเงี้ยมี glowstone พวกแสงไฟอะไรเงี้ยปั๊บแบบนี้ครับ เพิ่มเพิ่มชอชอโอเคไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับ วิ่งไปแล้วสุดสักครับวางลาวาฆ่าตัวเองเลยครับ ตายอย่างอนาถครับ mod นี้นะครับก็ ไปโหลดกันได้นะครับ ก็สอนโหลดกันไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้รีวิว mod ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ เพื่อคน แบบรู้แล้วไอ้ตัวนี้ใช้ไม่เป็นทำยังไง เดี๋ยวก็จะมาสอนกันนะผมโอเค สวัสดีครับ ตึ๊ดตึ๊ด